ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกันคือเก่านะครับกับโกวิดสะอาดนะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในเมื่อวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อวานนะครับบ้านเฮามีพายุ ฝนพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับได้แผ่มาปกคลุมครับเหตุให้บ้านเฮามีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับและมีกระโชกลมกระโชกแรงในบางหมองบางบอนนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเมื่อวานนี้ครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารวัดได้ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับอำนาจเจริญ ยี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสยโสธร ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตกการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอันเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังค่อนข้างแห้งนะครับแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่บ้านเฮาครับยังมีอากาศร้อนนะครับซึ่งจะเห็นให้บ้านเฮาทำมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็มีลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกในบางหม่องบางบ่อนนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเมฆบางส่วนครับเมฆส่วนหลายตอนนี้ก็อยู่แถวจังหวัด ร้อยเอ็ดยโสนะครับแล้วก็ทางจังหวัดออกนครราชสีมานะครับมีเมฆหลายที่สุดในเวลานี้นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนตกครับส่วนหลายก็จะอยู่ทางตะวันตกของภาคนะครับบริเวณจังหวัด บุรีรัมย์นครราชสีมาบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับจะมีลมแรงแล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็บ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงแล้วก็ลมลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ในเมื่อนี้ครับบ้านเฮายังมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีโอกาสเกิด ลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวัง พายุฝนฟ้าคะนองไว้แน่นะครับ เนื่องจากจะมีโอกาสเกิดฟ้าผ่าได้นำนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน